สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Punnasit Datha รหัสนักศึกษา B6617622 นะครับ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาสำคัญในเรื่องของการบำบัดขั้นต้น หรือ preliminary treatment นะครับ โดยจุดประสงค์ของการบำบัดก็คือ การบำบัดขั้นต้นมีจุดประสงค์คือการกำจัดสารอินทรีย์ที่เป็นของแข็งแขวนลอย และไขมันหรือน้ำมันนะครับ หรือที่เรียกว่าฝ้าไข่นะครับ ออกจากน้ำเสียเพื่อลดภาระอินทรีย์และลดความต้องการของออกซิเจน ในการบำบัดขั้นต่อไปนะครับ โดยการเกิดตะกอนในถังตกตะกอนขั้นต้นนะครับ คือประสิทธิภาพการกำจัดนั้น ถังตกตะกอนขั้นต้นสามารถกำจัดของแข็งแขวนลอยได้ 50-70% และกำจัด BOD ได้ 25-40% นะครับ โดยการออกแบบถังเพื่อให้ของแข็งแขวนลอยจมตัวได้ จะต้องออกแบบให้ความเร็วในการจมตัวหรือ VS มากกว่าอัตราน้ำล้นผิวหรือ V0 นะครับ ดังนั้น VS จะมากกว่า V0 นะครับ การกักเก็บตะกอนคือความลึกของน้ำต้องเพียงพอสำหรับการรวบรวมตะกอนที่สะสมอยู่ก้นถัง และป้องกันตะกอนฟุ้งกลับนะครับ ไม่ควรเก็บตะกอนนานเกินไปจนเกิดสภาวะเน่า หรือที่เรียกว่า anaerobic นะครับ หากแยกตะกอนแบบไม่ต่อเนื่องควรมีเวลากักเก็บน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.5 ชั่วโมงนะครับ โดยการรวบรวมตะกอนนั้นจะมีชนิดอยู่สองชนิดจะมีชนิดถังอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือถังสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โดยระบบของรวบรวมตะกอนนั้นจะมี 2 แบบย่อยๆ ก็คือ แบบแรกคือแบบโซ่ติดใบกวาดนะครับ โดยรายละเอียดที่สำคัญคือ เป็นใบกวาดที่จะดันตะกอนไปยัง hopper ข้อเสียคือค่าบำรุงรักษาสูง ต้องเอาน้ำออกเพื่อซ่อม แล้วก็ตะกอนที่เบาจะฟุ้งขึ้นมาใหม่ได้ด้วย แบบต่อมาก็คือแบบสะพานเลื่อนติดใบกวาดนะครับ เป็นกลไกการเคลื่อนไหวอยู่เหนือน้ำทั้งหมด สามารถซ่อมหรือเปลี่ยนเครื่องกวาดได้โดยต้องเอาน้ำออกนะครับ และชนิดถังที่ 2 ก็คือถังกลมนะครับ โดยจะเป็นแบบใบกวาดยึดติดกับเครื่องกลหมุนนะครับ โดยรายละเอียดสำคัญก็คือใบกวาดจะติดกับแขนกวาด แล้วก็หมุนเป็นวงกลมเพื่อกวาดตะแกรงขออภัยครับ เพื่อกวาดตะกอนลงสู่ศูนย์กลางถังครับ โดยการแยกตะกอนออกจากถังนั้น วิธีการก็คือตะกอนที่ถูกรวบรวมใน hopper จะถูกแยกออกโดยใช้ปั๊มตะกอนนะครับ โดยช่วงเวลาการสูบนั้นอาจสูบตลอดเวลาหรือสูบเป็นกะก็ได้ โดยการสูบเป็นกะจะทำให้ชั้นตะกอนสูงขึ้น แล้วก็เกิดการอัดตัวได้ดีขึ้น แต่ถ้ากักเก็บนานไปอาจเน่าเสียได้นะครับ โดยความเข้มข้นของตะกอนนั้น ตะกอนจากถังตกตะกอนขั้นต้นมีความเข้มข้นของแข็งอยู่ที่ประมาณ 4-12 จากข้อมูลต่างประเทศนะครับ หรือประมาณ 3-6%จากตัวอย่างนะครับ โดยการออกแบบปั๊มนิยมใช้ปั๊มหอยโข่งแบบร่อน้ำด้วยตัวเองนะครับ โดย diameter ท่อดูดควรมากกว่า 10 เซนติเมตรนะครับ ท่อดูดควรสั้นตรงที่สุดเพื่อลดปัญหาการอุดตันด้วย โดยการกำจัดฝ้าไขนะครับ คือก่อนอื่นเลยคือฝ้าไขคือไขมันน้ำมันที่ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำนะครับ โดยวิธีการกำจัดในรูปแบบของถังสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ฝ้าไขจะถูกกวาดด้วยใบกวาดตะกอนในขั้นตอนที่ใบกวาดหมุนย้อนกลับ แล้วก็ผ่านที่ผิวน้ำนะครับ โดยจะดันฝ้าไขไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับการกวาดตะกอนนะครับ ส่วนถังกลมนะครับ ฝ้าไขจะถูกกวาดด้วยใบกวาดที่ติดตั้งที่ผิวน้ำโดยมีแขนใบกวาดยึดติดกับแขนกวาดครับ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างการคำนวณปริมาณตะกอนแล้วก็ฝ้าไขสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ โดยเราจะมาพูดถึงในการคำนวณปริมาณตะกอนแห้งอันดับแรกนะครับ โดยสูตรของมันก็คือ dry solid remove หน่วยเป็นกิโลกรัม per day นะครับ จะเท่ากับความเข้มข้นเข้าคูณกับ efficient คูณกับ Q in นะครับ คูณกับ conversion factor นะครับ โดยตัวอย่างคือถ้าเกิดมีความเข้มข้น TSS ขาเข้าอยู่ที่ประมาณ 260 มิลลิกรัม per ลิตรนะครับ มี efficiency อยู่ที่ประมาณ 63%นะครับ แล้วก็มีอัตราไหลเข้าอยู่ที่ประมาณ 0.22 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะได้ dry solid remove อยู่ที่ประมาณ 3,113.5 กิโลกรัม per day นะครับ ต่อมาจะเป็นการคำนวณอัตราการเกิดตะกอนนะครับ สูตรการคำนวณก็คือ sludge volume นะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร per day นะครับ เท่ากับ dry solid remove ส่วนด้วยเปอร์เซ็นต์ dry solid in sludge นะครับ คูณด้วย 1 ส่วน rho ของ sludge นะครับ ยกตัวอย่างการคำนวณนะครับ ถ้าเกิดว่าเขากำหนดให้เปอร์เซ็นต์ solid อยู่ที่ประมาณ 4.5%แล้วก็ rho ของ sludge อยู่ที่ประมาณ 1,030 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์นะครับ จะได้ sludge volume อยู่ที่ประมาณ 63 เอ้ย67.68 ลูกบาศก์เมตร per day หรือ 0.047 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต่อนาทีครับ ต่อมาจะเป็นการคำนวณขนาดปั๊ม sludge pump size นะครับ โดยใช้สมการ Q pump คูณ pumping time เท่ากับ Q sludge คูณ cycle time นะครับ ตัวอย่างถ้าเกิดเขากำหนดเป็นอัตราการไหลของ sludge นะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.047 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที แล้วก็กำหนด pumping cycle อยู่ที่ 18 นาทีนะครับ โดย pumping time จะอยู่ที่ 1.5 นาที จะได้ Q pump อยู่ที่ประมาณ 0.56 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับ และต่อมาจะเป็นการคำนวณปริมาณฝ้าไขนะครับ ตัวอย่างถ้าเกิดว่าถ้ามี ถ้ามี scum นะครับอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลกรัมต่อ 1,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็มี rho ของ scum อยู่ที่ 950 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ จะได้ scum volume อยู่ที่ประมาณ 0.16 ลูกบาศก์เมตร per day นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อหาทั้งหมด เป็นเนื้อหาที่สำคัญสำหรับการบำบัดขั้นต้นหรือ preliminary treatment ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ